สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนกลับมาพบกับ Teacher นัทเช่นเคยนะคะในรายวิชานาฏศิลป์ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเราจะมาทบทวนหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ ถึงหน่วยการเรียนรู้ที่ หก ค่ะถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มทบทวนหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ ในเรื่องของนาฏศิลป์พื้นเมืองกันเลยค่ะเด็กๆยังจำกันได้อยู่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาทบทวนกันเลยค่ะ การแสดงนาฏศิลป์พื้นเมืองของไทย คือศิลปะการแสดงระบำรำฟ้อน ประกอบดนตรีที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของแต่ละท้องถิ่นนะคะ ซึ่งเป็นการแสดงที่แสดงถึงวิถีชีวิตของคนในแต่ละภาคที่มีความแตกต่างกัน มีทั้งการแสดงที่สนุกสนาน ร่าเริง อ่อนช้อย อ่อนหวานคึกคักค่ะ ซึ่งการแสดงแต่ละประเภทนะคะ ยังช่วยสร้างความสามัคคีในหมู่คณะให้กับคนในชุมชน นาฏศิลป์พื้นเมืองแบ่งออกเป็นสี่ภาคดังนี้คือ ภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หรือภาคอีสานนะคะเด็กๆ และภาคใต้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ Teacher จะพาเด็กๆทุกคนไปรู้จักกับการแสดงของภาคเหนือค่ะ ถ้าพร้อมแล้วนะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ภาคเหนือนะคะ นาฏศิลป์พื้นเมืองของภาคเหนือส่วนใหญ่จะมีความอ่อนช้อย อ่อนหวาน สะท้อนวิถีชีวิตของชาวเหนือที่สุภาพอ่อนหวานและอ่อนโยนค่ะ นาฏศิลป์พื้นเมืองของภาคกลางนะคะ จะมีความหลากหลาย มีทั้งสนุกสนานร่าเริงและอ่อนหวานอ่อนช้อยนะคะ ซึ่งแสดงถึงวิถีชีวิตการประกอบอาชีพค่ะ มาดูตัวอย่างแรกเลยค่ะ รำเถิดเทิงหรือรำกลองยาวนะคะ เป็นศิลปะการละเล่นและการร่ายรำประกอบการตีกลองยาว ที่นิยมเล่นกันในภาคกลางนะคะ สันนิษฐานว่าแต่เดิมจะเป็นการละเล่นของทหารพม่ายามว่างศึกสงครามนะคะ ปลายสมัยอยุธยาค่ะ และเข้าใจว่าคนไทยได้เห็นรูปแบบจึงนำมาเล่นบ้างในช่วงสมัยธนบุรีนั่นเองค่ะ การรำเถิดเทิงหรือรำกลองยาวนะคะ นิยมแสดงในงานบุญที่มีความรื่นเริง เช่น งานอุปสมบท แห่ขบวนขันหมาก ต่อมากรมศิลปากรได้ปรับปรุงรูปแบบการละเล่นให้มีแบบแผนขึ้น และเรียกว่ารำเถิดเทิงนะคะ โดยฝ่ายชายเป็นผู้ตีกลองยาวประกอบจังหวะและร่ายรำประกอบการตีกลองยาวในท่าต่างๆค่ะ และฝ่ายหญิงจะรำเข้ากับจังหวะกลองยาวสลับกับการตีกลองยาวเย้าหยอกของฝ่ายชายค่ะ นาฏศิลป์พื้นเมืองภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะคะ จะมีความเรียบง่าย เน้นความสนุกสนาน และสะท้อนถึงความเชื่อในเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ หลักในการชมการแสดงค่ะ เด็กๆอยากทราบกันหรือยังคะว่าหลักในการชมการแสดงเป็นอย่างไร ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามารับชมกันเลยค่ะ ความรู้เพิ่มเติมนะคะ การมีมารยาทในการชมการแสดง เป็นการแสดงถึงการมีมารยาททางสังคมค่ะ เป็นการไม่รบกวนสมาธิในการชมการแสดงของผู้อื่น รวมทั้งยังทำให้สามารถชมการแสดงได้อย่างเข้าใจ ได้รับประโยชน์จากการชมการแสดงอีกด้วยนะคะ การมีมารยาทในการชมการแสดง จะทำให้ผู้ชมเข้าใจและเกิดความประทับใจในการชมการแสดงค่ะ และผู้แสดงมีความสุขและภูมิใจในการแสดงของตน ซึ่งหลักในการชมการแสดง ผู้ชมและผู้แสดงควรรู้จักและเข้าใจบทบาทหน้าที่ของตนเองดังนี้ค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับบทบาทหน้าที่ของผู้แสดงค่ะ เด็กๆอยากทราบกันหรือยังคะ ถ้าอยากทราบแล้วนะคะ มาฟังกันเลยค่ะ บทบาทหน้าที่ของผู้แสดงนะคะ หนึ่ง ตั้งใจทุ่มเทฝึกซ้อม สอง มีความรับผิดชอบต่อผู้ชมและเพื่อนร่วมงานค่ะ สาม แสดงบทบาทที่ได้รับอย่างเต็มที่ เต็มความสามารถค่ะ ข้อสี่นะคะ เสียสละอุทิศตนเพื่องาน ข้อห้า มีจิตสำนึกที่ดีและเห็นคุณค่าของศิลปะค่ะ ข้อที่หก มีความภาคภูมิใจในการแสดงค่ะ ข้อที่เจ็ด แสดงได้ตรงตามอารมณ์ลักษณะของตัวละครค่ะ เด็กๆทราบไหมคะว่าผู้แสดงคือใคร ผู้แสดงคือบุคคลที่สวมบทบาทเป็นตัวละคร เพื่อถ่ายทอดเรื่องราว อารมณ์ และความรู้สึกที่อยู่ในบทละครมายังผู้ชมนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูบทบาทหน้าที่ของผู้ชมค่ะ ผู้ชมมีบทบาทและมารยาทในการชมการแสดงดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ไม่สวมรองเท้าแตะ ไม่สวมกระโปรงสั้น กางเกงขาสั้น หรือเสื้อกล้ามค่ะ สอง ไปถึงสถานที่แสดงก่อนเริ่ม สิบ หรือ ยี่สิบ นาทีค่ะ สาม ศึกษาข้อมูลของการแสดงก่อนเข้าชม เพื่อให้เข้าใจการแสดงค่ะ ข้อที่สี่ ตั้งใจชมการแสดงไม่ลุกเดินไปมาขณะมีการแสดงค่ะ ข้อที่ห้า ไม่พูดคุยและรับประทานอาหารขณะชมการแสดง เพราะจะทำให้ผู้ชมท่านอื่นและผู้แสดงไม่มีสมาธิและชมการแสดงไม่เข้าใจค่ะ ข้อที่หก ปรบมือให้กำลังใจผู้แสดงเมื่อแสดงได้น่าประทับใจค่ะ ข้อที่เจ็ด ปฏิบัติตามกฎระเบียบของสถานที่แสดงอย่างเคร่งครัดค่ะ ข้อที่แปด ปิดเครื่องมือสื่อสารขณะชมการแสดงค่ะ ต่อมานะคะ เดี๋ยวเรามาฟังประโยชน์ของการชมการแสดงนาฏศิลป์ไทยค่ะ การชมการแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะ มีประโยชน์ดังนี้ค่ะ ผู้ชมทราบประวัติความเป็นมาของการแสดง ทำให้รู้เรื่องราวทางประวัติศาสตร์ ขนบธรรมเนียม และวัฒนธรรมประเพณีค่ะ ผู้ชมได้รับความรู้ด้านดนตรีไทย ผู้ชมรู้จักบทเพลงไทยและเครื่องดนตรีไทยค่ะ ผู้ชมได้รับความรู้ด้านศิลปะแขนงต่างๆ ที่ใช้ในการแสดง และผู้ชมได้รับความเพลิดเพลิน ได้คติสอนใจ แง่คิดจากเรื่องราวและบทร้องค่ะ เดี๋ยวเรามาฟังสรุปเกี่ยวกับการแสดงนาฏศิลป์ไทยอีกครั้งหนึ่งนะคะ การแสดงนาฏศิลป์ไทยเป็นการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติไทย มีความงดงามในทุกด้าน เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ควรร่วมกันอนุรักษ์สืบไปค่ะ ต่อมานะคะ สรุปในเรื่องของหลักการชมการแสดงค่ะ การมีหลักการชมการแสดง จะทำให้ผู้ชมเข้าใจการแสดง และผู้ชมควรมีมารยาทในการชมการแสดงนะคะ เพราะทำให้ชมการแสดงได้เข้าใจและเป็นการไม่รบกวนสมาธิของผู้แสดงและผู้อื่นด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ เดี๋ยวเรามาทบทวนหน่วยการเรียนรู้ที่ห้านะคะ ในเรื่องของการแสดงนาฏศิลป์ไทยค่ะ มาทบทวนกันเลยค่ะ ที่มาของการแสดงนาฏศิลป์ไทย นาฏศิลป์ไทยเป็นศิลปะแห่งการละครฟ้อนรำ เป็นศิลปะวัฒนธรรมอย่างหนึ่ง ที่แสดงถึงความเป็นชาติที่เจริญรุ่งเรืองด้านวัฒนธรรมค่ะ และการแสดงนาฏศิลป์ยังช่วยให้ผู้ชมได้ชื่นชมและสนุกสนานกับการแสดง เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่ทุกคนเองควรร่วมกันอนุรักษ์ และส่งเสริมให้การแสดงคงอยู่สืบไป การแสดงนาฏศิลป์ไทยนะคะ มีที่มาจากสิ่งต่างๆ ดังนี้ค่ะ หนึ่ง การเลียนแบบธรรมชาติ การแสดงนาฏศิลป์ไทยเกิดจากการเลียนแบบธรรมชาติ โดยการที่มนุษย์เลียนแบบท่าทางของคน สัตว์ ธรรมชาติ หรืออารมณ์ต่างๆ โดยถ่ายทอดออกมาเป็นท่าทาง มีการร่ายรำ เพื่อสื่อความหมายให้เข้าใจโดยไม่ต้องใช้คำพูดค่ะ สอง การละเล่นในท้องถิ่น การแสดงนาฏศิลป์ไทยเกิดขึ้นมาจากการละเล่นของชาวบ้านในท้องถิ่น ที่มีการขับร้องเพลง ร่ายรำกันหลังจากการทำงาน เพื่อผ่อนคลายความเหน็ดเหนื่อยค่ะ สาม การรับอารยธรรมของอินเดียค่ะ การแสดงนาฏศิลป์ไทยได้รับอิทธิพลมาจากประเทศอินเดีย เพราะในสมัยอดีตประเทศไทยมีการติดต่อกับประเทศอินเดีย จึงรับวัฒนธรรมต่างๆเข้ามา เช่น ประเพณี ภาษา รวมถึงการแสดงต่างๆ เช่น ระบำ ละคร โขน เป็นต้นค่ะ สี่ การบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การแสดงนาฏศิลป์ไทย เกิดขึ้นมาจากการบูชาเทพเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ และมีการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เมื่อสำเร็จได้ดั่งที่ขอไว้จะมีการฟ้อนรำถวาย เช่น เซิ้งบั้งไฟ เป็นการฟ้อนรำเพื่อบูชาพญาแถน ให้ฝนตกลงมายังโลกมนุษย์ค่ะ ลักษณะเด่นและเอกลักษณ์ของการแสดงนาฏศิลป์ไทย การแสดงนาฏศิลป์ไทยเป็นการแสดงที่มีลักษณะเด่น และมีเอกลักษณ์ด้านความงามต่างๆ ที่ถ่ายทอดมาสู่ผู้ชมให้รับรู้ และเกิดความซาบซึ้งประทับใจ และเอกลักษณ์ของการแสดงนาฏศิลป์ไทยมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ความไพเราะงดงามของบทกลอน การแสดงนาฏศิลป์ไทยบางประเภทมีบทขับร้อง บทพูด ซึ่งเป็นบทกลอน การประพันธ์คำร้องที่มีสัมผัสคล้องจองกัน มีการเล่นคำใช้สำนวนความไพเราะ ทำให้ผู้ชมเข้าใจในการแสดงค่ะ สอง ความงดงามของผู้แสดงและกระบวนท่ารำ การแสดงนาฏศิลป์ไทย ผู้แสดงควรมีรูปร่างสวยงาม เหมาะสมกับตัวละคร มีความสามารถในการร่ายรำ อ่อนช้อย งดงาม ถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกในการแสดงได้ถูกต้องค่ะ สาม ความงดงามของเพลง ดนตรี และการขับร้อง การแสดงนาฏศิลป์ไทยมีการใช้บทเพลงบรรเลงประกอบการแสดง เพื่อให้การแสดงมีความสมบูรณ์ ผู้บรรเลงและผู้ขับร้องจะถ่ายทอดอารมณ์เพลงให้สอดคล้องกับการแสดง ทำให้ผู้ชมคล้อยตามไปกับการแสดงค่ะ สี่ ความงดงามของฉาก แสง สี เสียง เวที และอุปกรณ์ การแสดงนาฏศิลป์ไทยจะมีการจัดฉาก แสง สี เสียง เวที และอุปกรณ์ ประกอบการแสดง ทำให้การแสดงมีความงดงาม ผู้ชมเข้าใจเรื่องราวในการแสดงมากขึ้นค่ะ ประเภทของการแสดงนาฏศิลป์ไทย การแสดงนาฏศิลป์ไทยเป็นการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ประจำชาติไทย มีความงดงามในทุกๆด้าน ซึ่งการแสดงนาฏศิลป์ไทยมีหลายประเภท แต่ละประเภทมีลักษณะแตกต่างกันออกไปดังนี้ หนึ่ง โขน โขน เป็นการแสดงนาฏศิลป์ชั้นสูง มีเอกลักษณ์แตกต่างจากการแสดงอื่นคือ การสวมศีรษะโขน ซึ่งมีลักษณะแตกต่างกันไปตามตัวละคร โขนจะนิยมแสดงเรื่องรามเกียรติ์ และแสดงในงานพิธีสำคัญต่างๆค่ะ สอง ละคร ละครเป็นการแสดงที่เป็นเรื่องราว ซึ่งพัฒนามาจากการเล่านิทาน ดำเนินเรื่องโดยการขับร้อง การใช้ท่ารำ เพื่อสื่อความหมายในการแสดงค่ะ สาม รำและระบำ รำคือการร่ายรำที่มีผู้แสดง หนึ่งถึงสอง คน แบ่งเป็นการรำเดี่ยวและรำคู่ เช่น รำหนุมานจับนางเบญจกาย ภาพที่นักเรียนเห็นนะคะ จะเป็นหนุมานจับนางสุพรรณมัจฉาค่ะ ระบำ คือการร่ายรำที่มีผู้แสดงสองคนขึ้นไป ไม่เล่นเป็นเรื่องราว แบ่งเป็นระบำมาตรฐานและระบำเบ็ดเตล็ด เช่น ระบำพรหมาสตร์ ภาพที่นักเรียนได้เห็นนะคะ เรียกว่าการแสดงระบำพรหมาสตร์ค่ะ สี่ การแสดงพื้นเมือง การแสดงพื้นเมืองเป็นการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์ของแต่ละท้องถิ่นที่มีความแตกต่างกันไป แบ่งเป็นสี่ภาคดังนี้ค่ะ ภาคเหนือ การแสดงของภาคเหนือมีความอ่อนหวาน อ่อนช้อย สวยงาม เช่น ฟ้อนสาวไหม ฟ้อนเล็บ เป็นต้นค่ะ ภาพที่เด็กๆได้เห็นนะคะ ภาพแรกคือการแสดงฟ้อนสาวไหมค่ะ ภาพที่สองคือการแสดงฟ้อนเล็บค่ะ ภาคกลาง การแสดงของภาคกลาง เน้นความสนุกสนาน ถ่ายทอดวิถีชีวิตของคนในภาคกลาง เช่น รำเถิดเทิงหรือรำกลองยาวนะคะ ลิเก รำตัดเป็นต้นค่ะ ภาพแรกที่เด็กๆได้ชมคือ รำเถิดเทิงค่ะ ภาพที่สองคือการแสดงรำตัดค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ การแสดงของภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคอีสานนะคะ มีจังหวะสนุกสนาน เช่น เซิ้งโปงลาง เซิ้งสวิง หมอลำ เป็นต้นค่ะ ภาพที่เด็กๆได้เห็นภาพแรกคือการแสดงเซิ้งโปงลาง และภาพที่สองคือการแสดงเซิ้งกระติ๊บค่ะ ภาคใต้ การแสดงของภาคใต้นะคะ มีที่มาจากวัฒนธรรมไทยพุทธและไทยมุสลิมค่ะ การแสดงที่มีลักษณะอ่อนช้อย เช่น โนราค่ะ การแสดงที่มีจังหวะสนุกสนานคึกคัก เช่น ลิเกฮูดู ระบำตะลีกีปัตเป็นต้นค่ะ สำหรับภาพแรกนะคะ ผู้หญิงสองคนที่เด็กๆได้ชมกันคือการแสดงระบำตะลีกีปัตค่ะ และภาพที่สองนะคะ เป็นการแสดงรำโนราค่ะ ต่อมาค่ะ เรามาเรียนรู้กันในหน่วยที่หกนะคะ เรื่องบูรณาการนาฏศิลป์กับกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นค่ะ เด็กๆสงสัยกันไหมคะว่าวิชานาฏศิลป์เนี่ยจะเข้ากับวิชาอื่นได้อย่างไร สงสัยกันไหมคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันเลยค่ะสำหรับการบูรณาการนาฏศิลป์กับสาระการเรียนรู้อื่นๆนะคะ ก็คือบูรณาการกับวิชาภาษาไทย คณิตศาสตร์ สังคมศึกษา สุขศึกษา การงานอาชีพ และศิลปะค่ะ สำหรับการบูรณาการนาฏศิลป์กับสาระการเรียนรู้อื่นๆนะคะ การเรียนรู้นาฏศิลป์มีจุดมุ่งหมายเพื่อเสริมสร้างทักษะความสามารถในการแสดงออกที่ดีงาม ด้านวัฒนธรรมไทยค่ะ นักเรียนสามารถนำความรู้ความสามารถไปบูรณาการให้เกิดประโยชน์ต่อการศึกษา ในกลุ่มสาระการเรียนรู้อื่นๆที่เกี่ยวข้องได้นะคะ กลุ่มสาระแรกค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยนะคะ จะเกี่ยวข้องกับการแสดงนาฏศิลป์ในด้านบทประพันธ์ วรรณคดีต่างๆ ที่นำมาใช้ในการแสดงค่ะ เช่น รามเกียรติ์ เงาะป่า อิเหนา เป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์นะคะ จะเกี่ยวข้องกับการแสดงนาฏศิลป์ไทยในด้านการนับจังหวะค่ะ การแปรแถว เพื่อให้การแสดงมีความพร้อมเพรียงและสวยงามค่ะ ต่อมาค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม จะเกี่ยวข้องกับการแสดงนาฏศิลป์ในด้านวัฒนธรรม วิถีชีวิต ภูมิประเทศของท้องถิ่น ประเพณีต่างๆ ลักษณะของคนในสังคมที่นำมาสร้างสรรค์การแสดงค่ะ และนำมาปรับปรุงใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ ต่อมานะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษา และพละศึกษาค่ะ จะเกี่ยวข้องกับการแสดงนาฏศิลป์ไทยในเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกาย ด้วยท่วงท่าที่สง่างามและมีพละกำลัง เช่น รำมวยไทย และกระบี่กระบองเป็นต้นค่ะ ต่อมานะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยีค่ะ จะเกี่ยวข้องกับการแสดงนาฏศิลป์ไทยในเรื่องของการออกแบบ ตัดเย็บเครื่องแต่งกายที่ใช้ในการแสดง และการประดิษฐ์อุปกรณ์ประกอบการแสดงนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะนะคะ จะเกี่ยวข้องกับการแสดงนาฏศิลป์ไทยในด้านการตกแต่งเครื่องแต่งกาย ออกแบบลวดลายฉากโดยใช้วิธีการทางศิลปะแขนงต่างๆค่ะ เช่น จิตรกรรม สถาปัตยกรรม ประติมากรรม เป็นต้นค่ะ ดังนั้นนะคะ การบูรณาการนาฏศิลป์กับกลุ่มสาระอื่นๆค่ะ ก็คือนำบทกลอน บทละครจากวรรณคดีมาประกอบการแสดง บูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยค่ะ สอง นำความรู้การนับตัวเลขมาเปรียบเทียบนับจังหวะในการแสดง บูรณาการกับกลุ่มสาระวิชาคณิตศาสตร์ค่ะ สาม นะคะ ค้นคว้าประวัติความเป็นมาของดนตรีและนาฏศิลป์ บูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ สี่ การเคลื่อนไหวร่างกายท่าทางต่างๆ บูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษาค่ะ ห้า นะคะ ประดิษฐ์อุปกรณ์การแสดงนาฏศิลป์ ตัดเย็บเสื้อผ้าที่ใช้ในการแสดง บูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพและเทคโนโลยีค่ะ หก นะคะ ตกแต่งเครื่องแต่งกายตามหลักศิลปะ บูรณาการกับกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะทัศนศิลป์ค่ะ สำหรับการบ้านในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนทำแบบทดสอบใน Google Form ค่ะ เป็นคะแนนเก็บที่ ห้าสิบ คะแนนค่ะ และให้นักเรียนอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ สี่ถึงห้า ค่ะ และสำหรับนักเรียนคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้ส่งงาน Teacher เด็กๆสามารถตามส่งได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ Teacher นัทขอตัวลาไปก่อน ขอให้นักเรียนโชคดีในการสอบนะคะ